ออกรถ All New MG3 เงื่อนไขดี ฟรีดาวน์ทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ปอจาก MG ช.เอราวัณค่ะ ด้านหลังของปอนะคะจะเป็นรุ่น All New MG3 วันนี้มีโปรดีๆมานำเสนอ ฟรีดาวน์ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานเงินเดือนหรือรับเงินสด ก็สามารถออกรถ MG3 ฟรีดาวน์ทุกรุ่นค่ะสำหรับ All New MG3 ทุกรุ่นนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร เกียร์ออโต้ 4 สปีด รองรับน้ำมัน E85 รุ่นใน All New MG3 จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมกระจังหน้าโครเมียม คันแรกนะคะที่จะพาชมเป็นรถสีเหลืองหลังคาดำ ซึ่งคันนี้จะเป็นรุ่นดีราคาอยู่ที่ 549,000 บาท ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กขอบ 16 ถัดมาอีกคันนะคะจะเป็นสีขาวสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น X นะคะ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาท รุ่นนี้พิเศษขึ้นมานะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 สีทูโทน ด้านบนของเราก็จะมีหลังคาสลูปมาให้แล้วนะคะภายในก็จะเป็นสีดำเช่นกันค่ะตรงส่วนพวงมาลัยนะคะ จะเพิ่มมาคือควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัย ตัวแผงคอนโซลหน้าจะเป็นสีทูโทน และสีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีดำซึ่งเป็นรุ่นเดียวกัน เน้นย้ำอีกรอบนะคะ ได้ทุกอาชีพออกรถได้จริง ฟรีดาวน์ทุกรุ่นกับ All New MG3 รีบกดรับสิทธิ์ออกรถ0 บาทสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ MG ช.เอราวัณมาพร้อมกับของแถม 35 รายการและชุดแต่งรอบคัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ All New MG3 ออกรถ0 บาท รีบทักสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ปอยินดีให้บริการให้ข้อมูลสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลย ของเราก็มีบริการรับจองเซ็นสัญญาและส่งมอบรถกันทั่วประเทศ ฝากรถ MG3 ไว้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ.